ได้ป่ะ
เอาครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับผมคือเก่านะครับบ่าวเป้วิถีอีสานนะครับทีมงาน อ่าอีสานหากินมันๆนะครับเนาะ วันนี้ก็สิพามาไล่ม่องหรือว่ามาอ่ากลางดางนะครับเนาะกลางดางหาปลากันหาปลาไปก้อยแก้มเหล่าขาวจักหน่อยมึงเป็นจังไดบ่มื้อนี้ นะวิธีวิธีเฮาก็นั่งเรือนะครับโอ้มื้อนี้รู้สึกว่าสิมาหลายคนนะครับนะ ทีมงานหลายครับทีมงานหลาย ทีมงานหลายเต็มลำเรือเลยครับ นะ โอเคครับ อ่าตอนนี้เฮา กำลังไอ ไอ เอาดางลงอยู่นะครับเอาดางลงอยู่ แล้วก็ลงดางแล้วเดี๋ยวจะทำการไล่ไล่ปลานะครับไล่ปลาให้มันเข้ามาหาดางเบิ่งแล้วก็สีมา
จะโชว์ก็เด้อสาน้ำ เดี๋ยวสาน้ำจะค่อยสาก็ได้เดี๋ยวจะโชว์ก็
สีมาเบิ่งกันว่า
จะโชว์ก็
มื้อนี้เฮาสิมีผลงานให้พี่น้องเฮาได้รับชมมากน้อยส่ำใดนะครับก็
ไปได้บ่ละพี่ ดันมาแหน่ดันมาฟังนึง
อ่าฝากฝากติดตามนะครับฝากติดตามนะครับฝากติดตามเบิ่งกันว่าสิหมานบ่มื้อนี้
เอาอันนั้นเออกลัวๆกันแหนออกให้น้ำนี่ด้วยเป็นกองให้น้ำ
สำหรับสภาพไม้เฮานะครับนะก็สิเป็นอ่า
เอาอ้อมบุ้งนี่มา
เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับอ่างเก็บน้ำ
เออดีละอ้อมแหนตัวนี้นี่ละพุ่นละเอาไปเขาไปป้ายม่วงพุ่นละ
ก็สภาพไม้ก็ค่อนข้างรกพอสมควรนะครับเนี่ย ไปนะครับก็หลายคนนะครับวันนี้มามานำกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
สองสี่หกเจ็ดมาเจ็ดคนนะครับเนาะทีมงานวันนี้มาเจ็ดคนเลย สี่หมานซำใดกะเดี๋ยวรอรุ่นนำกันนะครับโอเคนะครับเนาะ
น้ำบ่ทันไป
โอ้หุ่นหน่วยหนึ่ง หอย
เห็นบ่ วีวีหอยหน่อยนึงอ่ะ
เอาหางเข้าไปหนึ่ง
เนี่ยนะ
ไว้เอาลองอยู่
หอยเชอรี่ครับหอยเชอรี่นะหน่วยนึงอ่ะ
พี่หน่วยนึงเดี๋ยว
พี่สองสองสองดันเข้าไปเก็บเลยเก็บหอยก่อน พี่ใหญ่ใจเย็นก่อนอย่าพาเดินเด้อ วีถอยเข้าไปเอาเอาไม้พายดันเรือเข้าไปเลยสองหน่วยสามหน่วยอยู่หันนะ เพราะว่ามื้อนี้เข้ามานี่เอาเบิดนะครับว่าแต่เห็นหยังเอาดะนะครับเนาะ ว่าแต่เป็ดชาวบ้านก็เอาคันเห็นลอยมานะ
บอตัวนี้
ไม่แม่นอยู่
กินได้แล้วเนี่ย
มีหมาอยู่บนโค้งเจ้
ครับปังตบบ่ปังตบ มันหลาย แต่แม่หนึงบ่มันหลาย
ทีมงานนี่โหดนะครับเนี่ยเห็นหยังเอาเบิดยังวะ เป็ดบ่มีเจ้าของก็เอาบ่มีซื้อเขียนติดข้อไว้เอาเบิด
หามันผุนบ่ ก็ผมคือจากบ่เล่นน้ำบุง เขาไล่เขาไล่ทั้งหนาได้ล่ะ
หุ่นแล้วทั้งหุ่นที่มองเขาถือตอนไหนเห็นบ่ในเป็ดหุ่นทั้งหุ่น
เออเนาะเนาะ
เออริมริมหุ่น
เขาไล่เขาไล่ทั้งหนาได้ล่ะเขาบ่ได้ออกไปทั้งตรงทั้งบุงพอดีนะ เห็นเด้
มาแล้วครับตัวหนึ่งครับพี่น้อง
เห็นทองครับ
สองบ่
โอ้งามเลยตัวนี้ ที่สวยมากเลย
ให้ไป ให้ไปไกลๆเนี่ยได้บ่
เก็บไว้เด้อ
เอาไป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  ไปเลย
ตัวงานตัวละสีกับ
มาครับสองตัวครับพี่น้อง
ไอ้ ก็ชิวเอาบ่
เริ่มแล้วครับผลงานเริ่มมาแล้วครับ นั่งรถบ่ต้องอันนี้หรอก
เดี๋ยว
ว่าอันนี้เอาเก็บใส่กระสังเลยก็ได้เด้อ
เออเก็บปลาใส่กระชังรถมาสองตัวครับสองตัวคู่นะอันนี้มาแพ็คคู่ขึ้นนะปลาทูนะครับเนาะ
ปลาทูปลาสอง
เออปลาทูปลาทู
เออ ปลาซิวเอาคู
ไปตลาดได้เลย
ก็
แม่อร่อย
ผลงานเล็กๆน้อยๆนะครับผลงานเล็กๆน้อยๆเริ่มมาแล้วสองตัวนะครับ หลังจากที่หลังจากที่กำลังเก็บมองมาได้ประมาณจักห้าเส้นโอ้ยห้าเมตรนะครับเนาะ มาสองตัวแล้วครับ เดี๋ยวก็รุ่นต่อไปว่าจะมีมาให้เฮาเห็นอีกบ่ ไปครับไป
ไอ้แหละตัวนึง
ชะเอวมาอีกแล้ว ตัวนี้เป็นปลาทูดนะครับตัวนี้ปลาวัน
ไปวันสายต้มหรือสายลาบ
เออ ปลาวันหรือมาตัวเดียวคือปลาวัน
ไปลาบไปลาบ
<laughs> จักปลาอย่างนะครับโอ้โหมันสีขาวๆเนาะแต่วันมาตัวหนึ่งนะครับหนึ่งหาเนี่ยสามแล้วเด้อครับเมื่อนี้ อ่ามานับซอยกันครับบาทนี้สิได้หลายปานไหน สังเกตนะครับอ่ากา วิธีการลงไอ้ลงดางของเฮาเวลาเก็บนี่เฮาสิบ่ได้เก็บแบบพิถีพิถันนะครับเฮาสาวขึ้นมาแล้วก็วางลงกับลำเรือสิเลยนะ วางลงไปเลยอย่างสินะบ่มีการขอกันก่อนนะครับนะ เห็นบ่ สวยๆเลยครับสวยๆเลย สาลายกับลายครับสาลายหางกระหลอกสุดๆเลย
ไปลุยหน้า
ลุยหน้าบ่
คือพื้นบ้านประจำถิ่น
มาแล้วครับไปอีกแล้วกำลังได้สามนะครับนี่บาทนี้ได้สามโตแล้ว อ่ามาอีกแล้วครับโอ้ยโตใหญ่ครับตัวนี้มึงเอ้ยสวยงามอีหลีครับเนี่ย
ตัวนี้มันกินกี่โผมันเลย
ไปยังปลาคุณไทยบ่
ปลาคุณไทย
อืม
ตัวนี้ตัวนี้มันกินกี่
เรียกสุภาพคุณไทย
อืม
โผมันเลยใหญ่กว่าหมู่
ปลาอีไทย
ทำไมอยากเล่าจัง
กันเฮาต้องเว้าเอิ้นชื่อเพิ่นแบบสุภาพเนี่ยนะครับนะ โอ้
เล่าเรื่องอะไรครับ
จังสี่มันต้องฉลองไงเนี่ย
มันเหมือนปลา
ฉลองฉลอง
จะร้องจะร้อง
ฉลองเหรอครับสี่แต้ม
เหมือนเหมือนปลากระสูบครับเมื่อกี้
โอ้ยบ่อยากสิพลาดครับพี่น้อง
ไม่ใช่ปลากระสูบ
มาไล่มองกับม้วนม้วนเลยเห็นบ่เนี่ย เดี๋ยวลบไปผมจะพาไปลาบปลากินนะครับนะลาบแบบดิบเด้
ลาบอุบล
อัน
มาอีกแล้วตัวนึง
ครับลาบแบบอุบล
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
เก็บปลาชิวาวไว้ทำเลย
สุดๆครับสุดๆเฮ้ยปลาคือตัวงามแต่ว่า
มือที่พาไปช้อนเอียน
ช้อนเนียนวะอ่า
ขึ้นสิพาไปสอน
ไอ้ช่วงช่วงนี้คลิปอาจจะมาแบบต่อเนื่องแน่จักหน่อยนะครับ
บ่แม่น บ่ผิด สอนพักตบตัว
เบรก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 
ติดเลย เบรกก่อนเบรกก่อน
อ่าไตเรือเบรกครับไตเรือเบรกถอยหลังนิดๆบัว
โอ้ว่าแม่นพันถ่ายนรสิงห์
เออไตน่ะไตเรือน่ะ
เบรกอยู่เป๊ะ พันถ่ายนรสิงห์
หาแล้วบ่ หาเนาะ
หาหาหา
โอ้หกมาแต้มที่หกมาแล้วครับแต้มที่หกมาอีก
โอ้ยตัวใหญ่ๆโอ้
เอาเอาบ่ถือก็ถือตัว
แล้ว โอ้กระสูบก็มาครับพี่น้องกระสูบกระสูบ
นี่นี่ไงนี่ไงสูบ
ปลากระสอบ
รุ่นกระสูบ
เนี่ยปลากระสูบนะครับมาแล้ว
กินหลายกว่าหมูมันกระสอบมันเลยตัวใหญ่
อ่า
มันกระสูบ
ตัวที่เจ็ดนะครับเนาะแม่นบ่เจ็ดหก
หก
หกตัวที่หกครับ ตัวที่หกตามมานะครับสำหรับรอบนี้นะ มาแล้วมาแล้ว
กระสูบกระสูบนี่คือปลาอะไรบ้านเราเรียกปลาอะไรครับ
กระสูบครับผม
กระสูด
ไม่ใช่
เขาเรียกว่ากระโศก
ประตูภาษาไทยบ้านเราเรียกปลาอะไร
ประสู
ชื่อเอาบ่
ประสูตรเออประสูตร
ประสูติ
หมายถึงคลอดครับ
ประสูติคือเกิดบ่
ไม่ใช่ประสูตรปลาสูตร
ไปครับไปกันต่อไปต่อไม่รอแล้วนะอ่าลุยต่อไป มาอีกแล้วครับตัวหนึ่งมาอีกแล้วเห็นแวบๆครับ โอ้ตาดีนะครับเนี่ยเห็นบ่นั่น
ปลาซิวอ้าว
อีกแล้ว
ปลาอย่างว่าตัวนี้ปะ
เจ็ดละบัด
ปลากุมปลากุมก็มีตัวเดียว
โอ้กำลังเห็นปลากลุ่มมันนี่
ปลาหมูหลายครับปลาหมูหลาย
นี่แหละปลา
พี่น้องปลากุมแต่ว่ามีตัวเดียวมา
ปลา
ปลาอย่างแสบเลยนี่
อีกแล้ว
ปลากลุ่มมาอิสระ
อย่าให้มันตายเลยเดี๋ยวจะพาพี่ส่งปลาปุ่นคอยเห็นแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ตีนน่ะ
หลาย แล้วการเอาไปทำอาหาร
อยู่ตีนน่ะตัวหนึ่งน่ะ
แต่ละ ไม่เหมือนกัน
น่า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 สองสาม
ปลา
โอ้ย
โอ้
ซิวเอา
สอง
อยากได้ปลาซิวเอา
บ่อยากสิภาคแล้วว่านี่ว่า
ปลาซิว
ว่าแต่สิบ่ถือบ่แม่นเด้อครับเนี่ย
ประสูตรมันเอาไปเอาไปก้อยเอาไปสับ
มาแล้วครับมาแล้วโอ้ยตัวเท่าไรแล้ววะลืมนับเลย
ก้างมันเยอะ
สิบนี่ละที่สิบหรอ
แต่พวกปลากรุบไว้ต้องย่าง
สิบครับผม
นั่นได้สิบหรอ
ย่างสด
แต่ที่หอดทีนึง
ฮะ
ๆอบเกลืออบเกลือ
อยู่ร้านนี้ดอก
<laughs> พยน้ำอยู่หอที่หนึ่งอยู่นี่น้
เนื้อจะหวาน
สำหรับสำหรับหมายที่เฮาเฮามาหากันมื้อนี้ก็สิเป็นหมายสภาพประมาณนี้นะครับเนี่ยหกเด้
ย่างหลาย
ก็สิมีสาลายแล้วก็มีผักกระเฉดน้ำเนาะก็สิหกแน่
ำอยู่หอที่หนึ่งพยน้ำหนาวพอดี
หกอยู่แต่ว่าเนื่องว่าไอ้หกแต่ว่าดางเฮามันเป็นดางลูกแหนะครับลูกมันจะค่อนข้างหนัก
บ่แมนมาคนหมาน
ค่อนข้างหนักแล้วครับมันก็สิ ลงลงน้ำได้ดีนะครับเนาะแล้วก็
มาก็โกยหมานตัว
เออแม่นบ่
ๆแล้วก็ผ่านโกย
ป่านคุย
การท่านช่วยเริ่มท่านช่วยแต่ทำ
ไปไปเอามา
ไปมันได้
คน
กันต่อ
มันครับ
การตลาดเนาะ
ไป
ตัวนะ
การตลาดเนาะ
ให้เขาหน่อยมันก็ บ่นแล้วหน่อย
ไปครับไป
เรื่องอะไรดีนะ
เห็นบ่มองหกกันถือดีไหม มองที่เขาเอาทับแหงไปเห็นแวบๆครับแวบๆข้างล่างอะตัวนึงขาวๆน่ะ
อ่า
โอ้ย
ตาดีขนาดเลยว่ะ
นี่แล้ว
โอ้ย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 พูนมาอีกแล้วครับ
นี่แล้วครับ
เหมือนมันจะได้เป็นเศร้าอยู่บาท
พูนพูนมีอีกข้างหน้าก็มีนะครับน่ะเบรกเรือ
โอเค
ตุนเรือตุนเรือ
เออมันถือแล้วมันดักมันบ่ตีงมันปอมมันลึก
บ่อันบ่แม่นดอกอันมันหกมันดิ้นบ่ได้นะ
อ๋อ ดีว่าอะไรวะ
โอ้ครับสังเกตในพานนะนายพานนะ
โอ้เอาอีกเหรอ
เจอแล้วนั่น
บอกบอกไปก่อนนะครับเนี่ยอันคือเพชฌฆาตแห่งไอ้ลุ่มน้ำไผ่ขวนนะครับนะอืมนี่ <laughs> นายพรานสนามเพชฌฆาตแห่งลุ่มน้ำไผ่ขวน สุดๆนะครับจะบอกให้ประเภทหากินนี่
ตำก็เศร้าแล้วพอดี
สิบกว่าละมั้งเนี่ย
ดีกว่าแล้ว
สิบกว่าแล้วเด้อ ไปตันต่อไปกันต่อ
เรื่อย
กา ผมอาจจะทำคลิปแบบหลายๆตอนนะครับเนาะกา สีลงแบบว่า
เจอกัน
ลงที่หนึ่งลงที่หนึ่งผมก็จะเฮ็ดคลิปตอนหนึ่งนะครับกาเบิ่งไปเรื่อยนะผมอาจจะเป็นแบบว่า
ไปเรื่อยมันหอดเพื่อน
เฮ็ดหลาย อี พีเนาะ
มันกดเรือนไปใส่
อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สามเป็นสี่นะครับนะ กาพี่น้องก็กดติดตามไว้นะครับผู้ใดชอบหากินทางนี้นะ
โอ้ตุ๊กแป้งนี่บ่โพด
มันไม่มีหยุมหยุม
ชอบหากินทางนี้ก็กดติดตามไปเลยเพราะว่าผมอาจจะทำคันสิเฮ็ดลงคลิปเดียวเลยมันก็สิยาวเกินไปนะครับนะผมก็ กาสิขอเฮ็ดหลายๆคลิป
ๆมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว เบรกเรือเบรกเรือเบรกเรือ
เบรกก่อนเบรกก่อน อย่าเบรกอย่าเบรกตาวิ่อย่าเบรก
ปลาอย่างไรนี่ อันนี้ปลาดอกงิ้วมา
อย่าเหยียบ
ปลาตรงนี้
ขาวดอกงิ้วครับ แต่ว่าใส่ก็สวยๆนะครับเด้อปลาปลาเขาใส่สวยๆประมาณสามนิ้วหรือเกือบเกือบสามนิ้วนะครับปลาเพราะว่าเพราะว่าดางเขานี่มันดางจักเส้นใหญ่หาบ่
ทำละ ปลา
สี่เส้น
จำนี่แล้วพอดี
สี่เส้นครึ่งนะครับเนาะ
กินคำละโตพอดีเลย
สี่เส้นครึ่งนะเพิ่นว่ากินข้าวมาโตนะครับนะปอนลงข้อบ่ต้องยำเพิ่นว่า
โอ้
เอาแขวซอเก็ตมาซะ
โลกปากห่างเลยข้ามมาตก
เอาแขวซอเก็ตแล้วก็เราปล่อยลงเลยมาซะ เพราะว่าดางเฮามันเป็นดางสองหนานะครับนั่นก็สิดางนึงก็สิห่างอยู่ สิบเส้นบ่ตัวนี้
สองเส้น
หนาหนึ่งสิบสองเส้นนะครับหนาหนึ่งเฮาจะใช้อยู่สี่เส้นครึ่งนะครับนะ
ไหนเอาปลา
ลูกเขาใช้เป็นลูกแหนะครับเพื่อความหนักแล้วก็จะคมพวกสวะลงไปได้แน่นะฮะ
ปลากินใส่กระชัง
อยากได้โฟโต้
นี่ครับ
โฟโต้
พอได้นะครับพอได้พอได้พอได้อยู่
ทำงี้ก็ได้ไม่ให้กล้อง
หากินหาอยากบ้านเฮาเนาะ
ทำงี้ก็ได้ไม่ให้กล้องตกน้ำ
ช่วงนี้ก็เป็นหลังปีใหม่นะครับเนาะวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่วันที่วันที่หก
ยี่สิบหก
เออวันนี้วันที่หกนะครับนะ
อาจารย์ฝากถ่ายรูปเลยปลานะ
ฮะไอ้ลูกปลาบอก
อืม
ปะ
มันอยู่ในกระชังอยู่ในกระชัง
ตายในเออนะตายในกระชังไอ้เพิ่นนะ
ถ่ายเลยแม่บาทเนาะ
อ่าจังหวะสุดท้ายแล้วครับจังหวะสุดท้าย
ไอ้ กดมองปุ่มมุงกลมมัน
เหลืออีกหน่อยหนึ่งครับจังหวะสุดท้าย
แต่ จังได๋กระช่างแต่อย่าให้กล้องตกน้ำ
เออ
เรานำซื้อมาให้ทำเนาะ
เป็นยังไงจังหวะสุดท้ายเขามีอีกวะ
จังหวะสุดท้ายไม่มี
ตายเอาไกลๆเนี่ยให้มัน
โอ้ยจบครับสุดอยู่แค่นั้นนะครับเนาะ
ที่ใต้มันจะขาดใจตาย
หมดแล้วนะหมดแล้วครับหมดแล้ว
อ่ะ
กาผลประกอบการบาทแรกก็จะได้อยู่ประมาณจัก
เกือบยี่สิบเกือบยี่สิบ
ยี่สิบได้อยู่นะครับเนาะ
ถือแต่ขวดน้ำมาจาก
ยี่สิบยี่สิบ
เอาวงนั่นว่านั่นนั่น
นะฮะนะฮะนี่นี่ครับเบิ่ง
ตอนตอนตอนไปดีบ่ได้เดี๋ยวนี้มันจะฆ่าคอร์สใหม่เดียว
เกือบยี่สิบอยู่
สังเกตนายพรานเฮาแต่ละคนนะครับกันนาสีแดงๆนี่จักหน่อยเขาแดดมัน
แม่ของเรานะ
นี่มันมันมีคอนใหม่อยู่นั่นนี่นะเขาเขาเขาต้องถอยออก
ห่อนเนาะ ไตเรือนะครับสังเกตคนสุดท้ายไตเรืออันนี้เขาใส่เครื่องใหญ่นะครับเนี่ย เครื่องสองร้อยแรงนะบ่ธรรมดา
เดินหน้าเดินหน้า
อ่าเทอร์โบคู
มีเครื่องสูบน้ำด้วย
เดินเดินเดิน ตายเอาที่หัวมืออย่าของ
ไปเอาไป
โอเคครับเดี๋ยวเราไปรุ่นบาทใหม่กันนะครับเนาะบาทนี้ผมก็
ไปหัวมือกับขวดน้ำ
จะขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะกะ
ก้อนใหม่อยู่ไหนพญานามก่อนน้ำบ่
นี่คอนใหม่มันสวมอยู่
คันอ่า
ขวดน้ำน้ำก็บ่ออกขวดน้ำนี่ก็สร้างกัน
คันคันคันพี่น้อง
ออกแล้วนี่เอากำลังออกมาหัน
ชื่นชอบก็กดติดตามนะครับกดติดตามไว้แล้วก็
เอามาทายไหมก็ได้
เดี๋ยวมันจะมีคลิป อี พี ต่อๆไปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับเนาะ
เอาไปเพิ่นทายเองเพิ่นเอาปอนไป
โอเคนะครับเนาะ
ไปอยู่
ปอนไปพูดให้ทายเองโลด
มาขอเบิ้งนะ โอ้ยนี่ครับบาทเดียว
รอบแรกรอบแรก
มาเดียวเดียว
โอ้ยนี่ครับไผบอกไว้เมืองอีสานแรง
เดี๋ยวทีว่า เดี๋ยวที เดี๋ยวทีเดี๋ยวทีแจ้งเต็มพอดีแล้วครับดีกระทั่ง
มา
เมืองอีสานแรงอย่าจูงแขนเพิ่นมาเบิงมันสิแรงได้จังได้นี่ปลาเต็มกระสังอยู่เนี่ย
กำลังบ่ายสาม อ่ะญะอ่ะญะ
โอเคครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะ